จอกประลัยบทที่สิบห้าบนเนินล่ากิเลน แผ่นนภาดานดาดด้วยดวงดาราเรือดงเสี้ยวสาแสงอ่อนจางส่องคุมขุนเขาลำเนาภัยอันมืดทะมึนอย่างเรือนลางเห็นทางภูเขาทอดคดเขียวคืนสู่หน้าผาที่ระเกะระกะด้วยโคศิดา สุดทางเดินคือผาค้ำฟ้าประมาณยามสองบนทางน้อยปรากฏเงาร่างใสหนึ่งขึ้นแต่แทนที่จะโรดแล่นขึ้นไปตามเส้นทางกลับมาลิ้วลงบนโขดหินด้านข้างสู่หน้าผาค้ำฟ้า เพียงไม่ทราบฉะไหนสละความง่ายดายไฟหาความลำบากโชมาเขาเดือดให้ดังเงาร่างนั้นขึ้นไปได้สองร้อยกว่าวา ทางน้อยพันแคบเล็กลงเพียงอนุญาตคนคนเดียวผ่านไปปากทางปักตั้งธงสีเหลืองผืนหนึ่งปักทอรูปฝ่ามือแดงฉานค้ำปุยเมฆสีครามเงาร่างนั้นชะงักร่างลงพันกล่าวเสียงเย็นชา สหายที่เฝ้ารักษาย่อมทราบว่าข้าพเจ้ามาแล้วใหญ่ไม่ปรากฏออกมาสักครา หลังโขดหินข้างทางพันปรากฏเงาคนถลันวูบบุรุษกลางคนหน้าดำเมื่อมคิ้วดกหนาตากลมโตมือถือกระบองเหล็กอันหนึ่งสาวเท้าออกมาเงาร่างนั้นก้าวเสียงเนิบนาบ ที่นี้ยังห่างจากผาค้ำฟ้าอีกไกลเท่าใด บุรุษหน้าดำขำเข็นเสียงว่า เจ้าเป็นใคร ผู้มาตาทอประกายวูบกล่าวว่า สหายมีเวลาไม่มากนักยังคงรีบตอบถามข้าพเจ้ามา เจ้ากับก้ากล่าววาจาอย่างนี้ต่อหน้าเราเฮกมิ่นหลีจิงจอกหน้าดำเดรัจฉานน้อยผมไม่เคยท่องเที่ยวในบูริมไม่ทราบฝ่ามือของผู้รักษาผาค้ำฟ้าด่านแรก ผู้มากล่าวเสียงเย่เยียบ วาจาของท่านกล่าวจบสิ้นแล้วหรือไม่จิงจอกหน้าดำหลังกระบองเหล็กขึ้นตวาดว่ากล่าวจบสิ้นแล้วหากไม่ใส่หัวไปไม่อาจโทษว่าเราโหดเหี้ยมอำมหิต อย่างนั้นข้าพเจ้าสมควรส่งเสริมท่านลงสู่ปรภพกล่าวจบสาวเท้าหาจิ้งจอกหน้าดำจิ้งจอกหน้าดำดูออกแต่แรกว่าผู้มาเป็นบุรุษหนุ่มเขาหน้างามสง่าในเลยเห็นฝ่ายตรงข้ามอยู่ในสายตามันมีสันดานดุร้ายอำมหิตพอฟังพันกระทุ้งกระบองใส่โศกฝ่ายตรงข้ามดุจสายฟ้า ตวาดสำทับว่า ล้นหาที่คำตายไม่ทันเป่งจากปากพอรู้สึกระรานตาวูบเงาร่างผู้คนที่เบื้องหน้าปาสนาการไปจิงจอกหน้าดำมีประสบการณ์ต่อสู้โชคโชนเพราะเป็นปฏิกิริยาอันตื่นตัวรีบล้างกระบองเหล็กกลับ กาดฟาดไปยังด้านหลังปฏิกิริยามันนับว่ารวดเร็วมิน้อยแต่กระบองเหล็กพอกวาดกลับรู้สึกมีพลังดัชนีสายหนึ่งที่ว่ามาถึงจุดเง็กจิ้มบริเวณต้นคอจิ้งจอกหน้าดำแตกตื่นตกใจยิ่งรีบทิ้งตัวลงกับผืนชัยท่าอีแชจับโปยกุ้งนางเอ็นสิบแปดตลบเกือกกิ้งไปกว่าสามวาผู้มาสถานใจวูบคุ้นคิดขึ้น ผาคำฟ้านับเป็นฐานที่ชุมนุมมังกรพยัคฆ์เพียงผู้เฝ้ารักษาด่านก็สามารถหลบเลี่ยงจากท่าแรกดูท่าเท่าคำฟ้าเสียไทยจินยิงสูงเยี่ยมกว่ามากนักขณะคุ้นคิดร่างเยล่าตามไปดุจเงาตามตัวจิ้งจอกหน้าดำคุ้นคิดยังแตกตื่น คิดไม่ถึงว่าเด็กน้อยนี้กลับมีพลังฝีมือถึงขั้นนี้หากไม่ใช่เราเกือกกลิ้งได้รวดเร็วยอมจบชีวิตในกระบวนท่าเดียว ในใจแม้ขบคิดร่างก็กระโดดปาดขึ้นไม่คาดพอรู้สึกชาวูบที่จุดโกยแก่หวกบริเวณหัวไหล่พลังภายในกายสลายไปสิ้นสองเท้าถูกรวบกระชับลอยขึ้นจากผืนดิน ข้างหูแว่วเสียงเย็นชาเยียบดังขึ้นว่า วาระสุดท้ายของท่านบรรลุถึงแล้วจิ้งจอกหน้าดำพามาเกิดความอะไรในชีวิตขึ้นร้องโพ่งว่า เราไม่ทราบท่านเป็นยอดคนท่านใดจะลงมือร่วงเกินได้โปรดอภัยละเว้นชีวิตผู้มาแค่นหัวเราะกล่าวว่า แล้วหาใช่ยอดคนใดหากเป็นบวยอิวริงบวยอิวริงกระแสเสียงเปลี่ยนความประวันพันพึงร่างเริ่มสาริกขึ้นมาบวยอิวริงเข็นเสียงว่า ดังนั้นท่านมิจะเป็นต้องเปลืองคารมหมายเกี้ยกล่อมเราเปลี่ยนความตั้งใจไปเถิดสองมือกระชับข้อเท้าจิ้งจอกหน้าดำเสือกส่งร่างไปเบื้องหน้าพุ่งเข้าปะทะกับโคศิลาจิ้งจอกหน้าดำกำลังภายในแตกซ่านในเลยสามารถควบคุมหลังสภาวะ ได้ยินเสียงดังโครมศีรษะกระแทกกับโขดหินมันสมองแตกทะลักพร้อมกระโลหิตเนืองนองชีวิตบวยอิวริงเก็บกระบองเหล็กจิ้งจอกหน้าดำขึ้นจากผืนใช้เป็นคานคอนซากศพขึ้น โลดแล่นเดินทางสืบไป ขึ้นไปประมาณสามร้อยวาเบื้องหน้าสายตาปรากฏเก๋งแปดเหลี่ยมหลังหนึ่งขึ้นบนยอดเก๋งปักธงพื้นเหลืองทอรุลายเฉกเช่นผืนแรกแสดงแน่ชัดนี่นับเป็นด่านที่สองโบยอุริงเพิ่งรู้ถึงหน้าเก๋งภายในเก๋งพามาเกิดซุ้มเสียงดังมาว่า ท่านมีฝีมือร้ายกาจนักสามารถฆ่าคนโดยไม่ทันรู้สำนึกไม่ทราบท่านสู้ด้วยปัญญาหรือหักล้างด้วยกำลังความหมายในวาจาถ้าก็ถามไถ่ว่าโบยอิวริงลอบประทุษร้ายหรือหักหานอย่างตรงๆโบยอิวริงส่งเสียงชาว่า บริวารเสียไทยจินยังมีคนกล้าประทุษร้ายหรือผู้มาเลขหานามเท่าคำฝาเสียไทยจินอย่างตรงๆนับเป็นครั้งแรกที่สองผู้ภาษาเก่งเพิ่งได้ยินยามนั้นพากันสาวเท้าออกมา ผู้ปรากฏออกมาเป็นชายชราอายุห้าสิบเศษสองคนรูปลักษณะเลือดเย็นชั่วร้ายจับจ้องมองโบยอิริงไปจุดเดียวโบยอิริงวางซากศพจิ้งจอกหน้าดำลงหัวนึกทบทวนลายนามบุคคลในนามานุกรมยอดฝีมือจากนั้นกล่าวว่า ป่าสัวสั่งยงสองข้างขุนเขาป่าสัว กับทำหน้าที่เฝ้ารักษาทวารให้กับเสียไทยจินนับว่าขาดคิดไม่ถึงจริงๆ พี่ใหญ่สองข้างฉายาฉังยงข้างเหี่ยมโอ้ป่วยเข็นเสียงว่า ท่านแทนที่จะขึ้นผาคำฝาในด้านตรงกลับวกอ้อมมายังด้านนี้ไม่ทราบมีชื่อฉายาใดต้องการเสาะหาผู้ใดเราสองจะได้รายงานให้บวยอยู่นิ่งฉุกใจคิดสองข้างขุนเขาป่าสัวนิสัยละโมบโลภหลงจึงกล่าวเสียงเย็นชา มิทราบสองท่านต้องการวัตถุใดบนร่างของข้าพเจ้า ท่านกับท่าสถานการณ์นักจะไหนทราบว่าเราต้องการสิ่งใดคำนวณจากคำข้างย่อมคาดคะเนถึงความละโมบของท่านได้ สองข้างขุนเขาป่าสัวหน้าแปรเปลี่ยนไปเล่ายี่คนที่สองตกยงข้างพิษโอ้เอี่ยวกล่าวอย่างเยือกเย็น ท่านกับชาญฉลาดนัก โบยอิวริงล้วงมือไปในอกเสื้อหยิบจอกมรกตออกมาสองดอกวางลงบนใจกลางฝ่ามือกล่าวเสียงเนิบนาบ สองท่านพระษาที่นี้ชั่วนาตาปีคาดว่าร่ำรวยไม่น้อยข้าพเจ้ามีกฎระเบียบว่าก่อนที่จะกำนันวัตถุล้ำค่าใดต่อผู้อื่นต้องผนวกจอกประลัยไปดอกหนึ่งสองดอกนี้หนึ่งมอบให้ต่อเสียไทยจินอีกดอกหนึ่งส่งต่อสองท่านสองข้างขุนเขาป่าสัวพอเห็นจอกประไลสีหน้าพันปรากฏแววประวันพันพึงขึ้นวูบถอยกายไปอย่างลืมตัวข้างเหี่ยมสูดลมหายใจลึกกล่าวว่าที่แท้ท่านคือโบยอิวริงเราสองทำที่เฝ้ารักษา มิจำเป็นต้องขายชีวิตให้กับผู้อื่นเมื่อครู่เพียงกล่าวรอเล่นเท่านั้น สีหน้าท่าทีแปรเปลี่ยนกับกายรวดเร็วยิ่งโบยอิวริงกล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าหาใช่ญาติสหายสองท่านไม่รู้จักสัพยอกหยอกล้อ ยังคงรับจอกประไลไปเถอะ สองข้างคุณเขาป่าสัวต่างไม่ยื่นมือออกรับโบยอิริงจึงเอ่ยสืบต่อ สองท่านต้องเลือกคนผู้หนึ่งนำส่งจอกประไลต่อเสียไทยจิน อีกดอกหนึ่งให้คนอีกผู้หนึ่งรับไว้ ทั้งสองแม้เป็นพี่น้องร่วมแต่ในห้วงความเป็นตาย กลับแสดงออกถึงกมลสันดานประจำตัวข้างเฮียมรีบกล่าวว่า อย่างนั้นให้เรา นำไปมอบต่อเท่าคำฟ้าเถอะข้างพิษลองโพ่งว่า ให้เรารุดไปเองพาสื่อกายมายื่นมือหมายหยิบฉวยแต่พอสัมผัสถูกจอกประไลกลับไม่กล้าฉกฉวยไปโบยอิริงแค่นหัวเราะกล่าวว่า สองท่านไฉนไม่หยิบฉวยไปข้างเฮียมโอ้ป่วยกล่าวว่า โบริมร่ำลือว่าบนจอกประไลแพร่พิษพิสดารยากขจัดเราสองหากยื่นมือหยิบฉวยใหญ่ไม่ใช่หลงกลของท่าน สองท่านหากไม่หยิบฉวยข้าพเจ้าจะฝังตึงบนใบหน้าพวกท่านเอง สองข้างขุนเขาป่าสัวสถานเฮือกยื่นมือหยิบฉวยจอกประไดไปคนละดอกพากันหันกายหมายจากไปโบยอิริงเค้นเสียงว่า สองท่านต้องล้างอยู่ที่นี้คนหนึ่งข้างเฮียมโอ้ป่วยส่งเสียงว่าเล่ายี่ท่านล้างอยู่ที่นี้ในเสียงว่ากล่าวสาวเท้าสืบไปข้างพิษโอ้เอี่ยวตาทอประกายอำมหิตวูบรีบร้องว่าตัวกอผู้น้องมีคำสั่งเสียหลายประโยค หวังท่านเห็นแก่ไมตรีพี่น้องกระทำแทนเราสักคราข้างเหี่ยมจึงสาวเท้ากลับมา ข้างพิษโนมหน้าไปถึงในหูไฟตรงข้ามคล้ายจะกล่าวกระไรพันสะบัดฝ่ามือขวาไปยังท้องน้อยข้างเหี่ยมเสียงโหยหวนสถานพันดังข้างเหี่ยมปิวริ้วไปสามวาทวารทั้งเจ็ดบนใบหน้าปรากฏโลหิตฉีดพุ่งล้มลงสิ้นใจตายข้างพิษยยิ้มกล่าวว่า ท่านเมื่อไร้ไมตรีเราจะต้องยึดถือคุณธรรมขาดคำทิ้งรถเล่นจากไปโบยอิริงเค้นเสียงว่า ข้างพิษจดจำไว้คราหน้าอย่าได้พบพานเราไม่เช่นนั้นนับเป็นวาระสุดท้ายของท่านจากนั้นวิ่งตะบึงไปยังเบื้องหน้าทางภูเขาพันทอดเฉียงเฉียงขึ้นไปทำเลยิ่งมายิ่งหวาดเสียวเปี่ยมอันตราย ไปได้ประมาณห้าร้อยวาเบื้องหน้าสายตาปรากฏเป็นเนินดินช่วงหนึ่งมาดแม้นกล้างวางเวงกับราบเรียบยิ่งโบยอิริงพันเห็นหน้าเดินดินปักตั้งหลักศิลาก้อนหนึ่งบนหลักศิลาสลักอักษรว่าละลิงปอเนินล่ากิเลนโบยอิริงหน้าแปรเปลี่ยนไปใจฐานอย่างไม่อาจข่มกัน ทันใด บนเนินบังเกิดเสียงหัวเราะสถานแก้หูผู้คนแทบแตกทำลายขึ้นพร้อมกับกล่าวว่าขนเขาถือสาการมีนามพร้อมกับสถานที่โบยอิริงเจ้าไม่สมควรเรียกว่าเอียวริงโบยอิริงเงยหน้าขึ้น เห็นบนยอดเนินยืนในด้วยผู้คนเจ็ดแปดคนคนที่กึ่งกลางเป็นชายชราผมขาวโพงสองตาวาววับดุจสายฟ้าใบหน้าแดงสดใสปราจากรอยเหี่ยวย่นสารูปเพียบหันหน้าได้ย่นย่อสองฝ้าข้างชายชราแยกย้ายยืนหยัดด้วยสตรีสาวสองนางดวงตาทอประกายวาววับ คนทางซ้ายสวมใส่ชุดแดงคนทางขวาสวมชุดสีเขียวท่วงท่าโยโยนกวนราคะถัดไปมีทั้งบุรุษกันท่วงท่าคึกคักเข้มแข็งโบยอิริงเพ่งตามองชายชราผมขาวกล่าวว่า ท่านคือเสียไทยจินกระมังชายชราผมขาวโทสะพุ่งขึ้นโบยอิริงอายุยังเยาว์กลับเรียกหานามตรงต้องเข็นเสียงใหญ่ช้ากล่าวว่า เล่าฮูคือเท่าคำฟ้าเสียไทยจิน อย่างนั้นท่านคงรับจอกประไลของข้าพเจ้าแล้ว มิผิดโบยอิริงเสิร์ฟท้าไปสองก้าวกล่าวว่า คาดว่าท่านคงทราบว่าผู้ใดรับจอกประไลเพึงใจคุณค่าทดแทนใดกระมังเท่าคำฝาหัวเราะดังสนั่นกล่าวว่า เราได้ล่วงรู้สภาพการตายของสีอาวุโสแห่งบูตึง ดังนั้นเล่าหูจึงภาวนาว่าเจ้าอย่าได้รุดมา ทางนี้เพราะเราไม่ต้องการทำร้ายอาชญะรุ่นหลังของบูริม น่าเสียดายที่เจ้ากลับเร่งรุดมา คนผู้นี้นิสัยลึกซึ้งชั่วร้ายในถ้อยคารมล้วนอ้างอิงถึงหลักคุณธรรมโบยอิริงกล่าวเสียงเย็นชา ท่านไม่ต้องแซงเป็นยึดถือคุณธรรมข้าพเจ้าเมื่อมอบจอกประลัยไปท่านสมควรจ่ายค่าตอบแทนที่ข้าพเจ้าพึงพอใจมาค่าตอบแทนใดท่านก็ทราบแล้วว่าเสียวโสแห่งบูตึงจ่ายค่าตอบแทนใดออกมาเท่าคำฝาหัวเราะอย่างคุ้มข้างกล่าวว่า เล่าหูยังคิดมีชีวิตเสือไปอีกหลายปี ดังนั้นผู้ตายต้องเป็นเจ้า จบคำสาวเท้าหมายก้าวเดินชายชราที่ข้างกายมันผู้หนึ่งพันกล่าวว่า เสียเหียมิต้องยุ่งยากลำบากไปคนผู้นี้มอบให้เราเล็กผงจัดการเองพางศาสตร์พุ่งกายมาท่าร่างกับว่องไวยิ่งโบยอุริงกล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าเห็นว่าท่านไม่จำเป็นต้องขายชีวิตให้กับผู้อื่นชายชรานามเล็กผงเข็นเสียงว่าชักกระบี่เล่าฮูจงเสริมเจ้าลงสู่ปรภพโบยอุริงตาสับกายอำมหิตวูบกล่าวว่า กระบี่มังกรขาวเราพอหลุดจากฝักมิเคยมีคนรอดชีวิตได้ท่านต้องฝากฝังสังขารอยู่ใต้หุบเหวก้าวพางเบิร์นสายตาไปยังเหวลึกล้ำใต้เนินลากิเลนแวบหนึ่ง บนเนินนี้มีพื้นที่ไม่มากนักประมาณห้าสิบวาเบื้องล่างเป็นเหวลึกล้ำพันวาผู้คนหักล้มตายลงต้องเกือกกิ้งไปตามทำเล ล่วงหล่นลงสู่เหวเบื้องล่างเล็กผงนิสัยเลือดเย็นชั่วร้ายโชกโฉยโอกาสที่โบยอุริงเบือนหน้าไปกระชากกระบี่ฟันเลื่อยออกมาเล่มหนึ่งสะบัดออกด้วยท่าอ้วงเก้าเฮี้ยงกวย วานอนเสนอผลไม้กาดฟาดฟันใส่โบยอุริงอย่างตรงๆสภาวะกระบี่แปรปราไปโดดสายฟ้าขนองฝนครอบคลุมจุดชีวิตบนล่างโบยอุริงสามแห่ง จุดประสงค์ที่โบยอุริงเบือนหน้าไปพอเพื่อทดสอบอย่างปฏิกิริยาฝ่ายตรงข้ามไป ยามนั้นเบี่ยงกายวูบกระชากระบี่มังกรขาวจากฝักปัดป่ายไป เปลืองเสียงโลหะปะทะดังสดใสเงาคนสัมผัสวูบก็แยกจากกันสับสับเปลี่ยนตำแหน่งคราหนึ่งเล็กผงรู้สึกมีพลังกระแทกสะท้อนตีโต้มาอย่างรุนแรงแขนขวาปวดชาวูบวาบต่อมาเกิดความตื่นตระหนกอย่างไม่อาจข่มกั้นโบยอุริงคำนวณจากสถานการณ์ตกลงใจว่าสมควรยุติการต่อสู้โดยเร็วที่สุดจึงเค้นเสียงว่าท่านตาเตรียมตัวด้วยในทากระบี่ต่อไปเราจะส่งเสริมท่านสู่ปรภพ ขาดคำรั้งกระบี่ขึ้นอย่างเช่มช้าก้าวหัวมันโกรงกระบี่กระทบกระดังติงตังเล็กผงเผาไว้เสียงห่วงกระทบกันรู้สึกใจท้านาริกแทบแม่ผลึกลมป่านขึ้น แต่ยังขบกรามคำรามว่า รองรับกระบี่เล่าหูอีกครา ในเสียงว่ากล่าวกราดฟาดฟันกระบี่ฟันเลื่อยไปแปดกระบี่เห็นเงากระบี่พุ่งฉวัดเฉวียนแผ่ประกายเย่เยียบคุกคามเสียดผิวกายผู้คนโบยอิวริงไม่ได้ติดโต้ปฏิบัติดลหลบซ้ายเลี่ยงขวาอย่างคล่องแคล่วปราดเปรียวแฉลบหลบเลี่ยงอยู่ท่ามกลางประกายกระบี่แปดกระบี่พอผ่านพ้นเล็กผงขณะจะพลิกแพงกระบวนท่าโบยอิวริงพันแค่นเสียงว่าลงไปเถอะ ในเสียงก้าวห่วงกระทบกันกระบี่มังกรขาวกรีดออกไปประกายสายยาวเหยียดวูบวาบออกไปเสียงแผดร้องอย่างเจ็บปวดพันดังสองแขนเล็กผงโถกฟันขาดเสมอไหลร่วงล้มลงกับพื้นเกือกกิ้งไปตามทำเลของเนินดิน